สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปนครปฐมนะครับ เพื่อไปเอาโต๊ะเลื่อยจากเว็บไทยคาร์เพนเตอร์นะครับผมไปกันเลย ครับตอนนี้เราก็ถึงที่ไทยคาร์เพนเตอร์แล้วนะครับผมต่อไปเราจะไป ดูนะครับผมโต๊ะเลื่อยที่เราจองไว้นะครับผม ครับมาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับโต๊ะเลื่อยที่เราจองไว้นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยครับ โอ้ตัวนี้ที่ดูในคลิปนะครับสิบสองนิ้ว สวยมากนะครับที่ร้าน บรรยากาศในร้านนะครับ โต๊ะเลื่อยเยอะมากนะครับ สวรรค์ของช่างไม้เลย นะครับ ครับ โอ้ สวยมากครับ องศานะฮะ เป๊ะๆเลยนะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ โต๊ะเลื่อยขนาดสิบนิ้วนะครับ slanting นะครับ อ่า ก็ถือว่าน่าพอใจนะครับสำหรับงาน ไม้อัดนะครับ หรือเป็นงานแผ่นนะครับผม ก็ถือว่าตัดได้ค่อนข้างที่จะ ละเอียดในระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่เป๊ะสักเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่เราปรับตั้งได้นะครับผม นี่นะครับผมใช้งานง่ายสะดวกครับผม โอเคขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ